สวัสดีค่ะ พวกเราขอนำเสนอโครงงานเรื่อง กล้วยตากเคลือบช็อกโกแลต ของว่างสุขภาพ เพิ่มมูลค่าผลไม้พื้นบ้าน จัดทำโดย นายพัสกร จันทร์ฟอง นางสาวรัตนาวดี เป็งคำตา นายเปรมประชา ตรีประลำ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ครูที่ปรึกษาโครงงาน ครูกัมพล อิ่นคำ โรงเรียนสันกำแพงคันธาอนุสรณ์
ที่มาและความสำคัญ กล้วยเป็นผลไม้ที่พบได้ทั่วไปในชุมชนท้องถิ่น มีรสชาติอร่อย และคุณค่าทางโภชนาการสูง โดยเฉพาะกล้วยตากที่นิยมทำเพื่อถนอมอาหารและสามารถเก็บไว้ได้นาน อย่างไรก็ตาม กล้วยตากในรูปแบบเดิมอาจไม่น่าสนใจสำหรับผู้บริโภครุ่นใหม่ ดังนั้นจึงเกิดแนวคิดการนำกล้วยตากมาปรับรูปแบบใหม่ โดยการเคลือบช็อกโกแลต เพิ่มรสชาติหอมหวาน น่ารับประทาน และมีมูลค่ามากขึ้น สามารถต่อยอดเชิงพาณิชย์ได้ อีกทั้งยังเป็นการใช้ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรในท้องถิ่นอย่างคุ้มค่า
วัตถุประสงค์ 1. เพื่อศึกษาวิธีการทำกล้วยตากเคลือบช็อกโกแลตให้มีรสชาติอร่อยและน่ารับประทาน 2. เพื่อเพิ่มมูลค่าและสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่จากกล้วยตาก 3. เพื่อฝึกทักษะการทำงานร่วมกันตามกระบวนการ PBL แผนดำเนินงาน เลือกหัวข้อและกำหนดปัญหา สัปดาห์ที่ 1 ศึกษาและวิเคราะห์ข้อมูล สัปดาห์ที่ 2 วางแผนและออกแบบโครงงาน สัปดาห์ที่ 3 และ 4 ดำเนินการและเก็บรวบรวมข้อมูล สัปดาห์ที่ 3 และ 4 วิเคราะห์และสรุปผล สัปดาห์ที่ 4 และ 5 รายงานและนำเสนอผลงาน สัปดาห์ที่ 6 ขั้นตอนดำเนินงาน 1. ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับประโยชน์ของกล้วยตากและการเคลือบช็อกโกแลต 2. วางแผนการทำงาน แบ่งหน้าที่ในกลุ่ม 3. ทดลองทำกล้วยตากเคลือบช็อกโกแลตตามสูตรมาตรฐาน 4. ทดลองปรับปรุงสูตร เช่น เปลี่ยนชนิดของช็อกโกแลต หรือเพิ่มท็อปปิ้ง ถั่ว งา อัลมอนด์ เป็นต้น 5. ออกแบบบรรจุภัณฑ์ให้สวยงาม และเหมาะสมกับการจำหน่าย 6. ทดลองจำหน่าย หรือแจกชิม พร้อมเก็บข้อมูลความพึงพอใจของผู้บริโภค 7. ปรับปรุงสูตร บรรจุภัณฑ์ และสรุปผลการทำงาน 8. จัดทำรายงาน และนำเสนอผลงาน
ผลการดำเนินงาน 1. ได้ผลิตภัณฑ์กล้วยตากเคลือบช็อกโกแลตที่รสชาติอร่อย หวาน มัน และเป็นที่ชื่นชอบ 2. ได้สูตรกล้วยตากช็อกโกแลตที่สามารถต่อยอดเชิงพาณิชย์ได้จริง 3. ได้บรรจุภัณฑ์ที่สวยงาม เหมาะสม และสะดวกต่อการจำหน่าย 4. มีทักษะการทำงานเป็นทีม การคิดสร้างสรรค์ และการแก้ปัญหา 5. ได้แนวทางการสร้างรายได้จากการแปรรูปกล้วยพื้นบ้าน
สรุปผลการดำเนินงาน โครงงานกล้วยตากช็อกโกแลต หอมหวาน เพิ่มคุณค่าผลไม้พื้นบ้านสู่ขนมสุขภาพสุดชิคทำให้นักเรียนได้เรียนรู้กระบวนการ PBL ตั้งแต่การค้นคว้าข้อมูล การวางแผน ทดลองปฏิบัติจริง ไปจนถึงการปรับปรุงผลิตภัณฑ์ ได้ทั้งองค์ความรู้ ผลิตภัณฑ์จริง และทักษะชีวิตที่สามารถต่อยอดเป็นอาชีพได้ นอกจากนี้ยังช่วยให้เห็นคุณค่าของการใช้ผลผลิตทางการเกษตรในท้องถิ่น มาเพิ่มมูลค่า สอดคล้องกับแนวคิดเศรษฐกิจสร้างสรรค์ และการพัฒนาที่ยั่งยืน